jisoo แจ็คสัน เจฟซาเตอร์ คิมเบอร์รี่ ออร่าไอคอนิกในงาน Cartier ซีนที่รอ jisoo BLACKPINK แจ็คสันหวัง เจฟซาเตอร์ คิมเบอร์รี่ กรี๊ดสุดไอคอนิกแห่งยุค วนมาเจอกันอีกครั้งในงานจิวเวลรี่แบรนด์ luxury Cartier Trinity หนึ่งร้อย สร้างเสียงฮือฮาตั้งแต่ปรากฏภาพของ jisoo BLACKPINK และแจ็คสันหวัง ร่วมเฟรมกับพอลแมสคาล ยาร่าชาฮิดี ราบานที่ร่วมเฟรมกันในฐานะ The Mansion Trinity Ambassador สำหรับแคมเปญใหม่ของแบรนด์เครื่องประดับ luxury Cartier ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับงาน Cartier Trinity หนึ่งร้อย หรือเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีจิวเวลรี่คอลเลกชัน Trinity ของ Cartier ณกรุงปารีส ปรากฏภาพโมเมนต์ของนางเอกสาวชาวไทยชื่อดัง คิมเบอร์ลี่แอนเวลเทมัส Friend of Cartier คนแรกแห่งประเทศไทย จับมือกับศิลปินหนุ่ม เจฟ ชาเตอร์ Friends of the Mansion ตัวแทนชาวไทยร่วมกระทบไหล่กับคนดัง ไม่ว่าจะเป็นการโคจรมาเจอกันของพี่น้อง mentor แห่งรายการ ช่วงเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ อย่างเจฟซาเตอร์ และ brand ambassador ของ Cartier อย่างแจ็คสันหวัง รวมถึง jisoo BLACKPINK ปรากฏตัวในงานฐานะ Global Ambassador ที่กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคิมเบอร์รี่ พร้อมถ่ายภาพคู่เฉิดฉาย ออร่านางเอกสุดไอคอนิกแห่งยุค อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ